สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน พระกิตติคุณยอห์นทั้ง 21 บทเต็มไปด้วยข้อคิดล้ำค่าต่อชีวิต ผมจึงขอเชิญทุกท่านมาเติมเต็มชีวิตด้วยข้อคิดหนุนใจที่ได้จากพระกิตติคุณเล่มนี้ ซึ่งมีบทเรียนทั้งสิ้น 30 บท วันนี้เราจะมาดูภาพรวมของพระกิตติคุณเล่มนี้ด้วยกันครับ ขอเชิญร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบคุณพระองค์สำหรับการสำแดงพระองค์เองและแผนการของพระองค์ผ่านทางพระคัมภีร์ ขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้จักและรักพระเยซูมากขึ้นทุกวัน กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย หลายคนรู้สึกท้อแท้ แต่ไม่รู้จะจัดการอย่างไร บางคนติดอยู่ในวังวนของความยุ่งยาก บางคนตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก บางคนจมอยู่ในความทุกข์ บางคนเดินอยู่ในทางผิด เพราะชีวิตมาถึงทางตัน แล้วคุณล่ะครับ คุณเป็นอย่างไร คุณเป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่ ถ้าใช่ คุณก็ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับ ที่มาศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกัน เพราะพระกิตติคุณยอห์นจะเป็นสะพานเชื่อมโยงให้คุณไปรู้จักกับพระเยซู ผู้ทรงเป็นคำตอบของชีวิต เรามาเริ่มที่ภาพรวมของพระคัมภีร์กันเลยครับ พระคัมภีร์เป็นพระวจนะของพระเจ้าทั้งหมดและปราศจากข้อผิดพลาด ดังนั้นพระคัมภีร์จึงเป็นสิทธิอำนาจสูงสุดของความเชื่อและชีวิต พระคัมภีร์ประกอบด้วยพระธรรม 66 เล่ม ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันเพียงเรื่องเดียว และเขียนโดยผู้เขียนที่แตกต่างกันมากกว่า 40 คน ตลอดช่วงเวลามากกว่า 1,400 ปี พระคัมภีร์อธิบายไว้ว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสั่งสอน การว่ากล่าวตักเตือน การแก้ไขข้อบกพร่อง และการฝึกฝนในความชอบธรรม ถ้าเราเชื่อตามที่พระคัมภีร์กล่าวอ้าง เราก็จะอุทิศชีวิตให้กับการศึกษาพระวจนะ เพราะผ่านทางพระวจนะ เราจะสามารถพบพระเจ้าได้ แต่ถ้าเราไม่เชื่อตามที่พระคัมภีร์กล่าวอ้าง เราก็จะใช้พระคัมภีร์เสมือน Google ที่เราเปิดดูเป็นครั้งคราวเมื่อเราต้องการหรือมีคำถาม พระคัมภีร์เริ่มต้นด้วยความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ แต่มนุษย์ได้กบฏต่อพระเจ้า ด้วยเหตุนี้พระเจ้ากับโลกที่แตกสลายจึงแยกจากกัน แม้ในท่ามกลางความแตกสลายและผลที่ตามมา ในพันธสัญญาเดิมพระเจ้ายังทรงสำแดงอย่างต่อเนื่องถึงความหวังของมนุษยชาติ ซึ่งหมายถึงพระเมสสิยา ผู้ที่จะทรงฟื้นฟูสภาพความสัมพันธ์ที่แตกสลายนั้น พระกิตติคุณยอห์นได้กล่าวอ้างและพิสูจน์ให้เห็นว่าพระเยซูคือพระเมสสิยา หลังจากที่เราดูภาพรวมของพระคัมภีร์แล้ว คราวนี้เรามาดูภาพรวมของพระกิตติคุณยอห์นบ้าง พระกิตติคุณยอห์นสำแดงว่าพระเยซูทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต กล่าวคือ พระกิตติคุณเล่มนี้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความจริงในรูปแบบพระบุคคลของพระเยซู เพื่อสำแดงทางไปสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานแก่เรา วัตถุประสงค์ของอัครทูตยอห์นในการเขียนพระกิตติคุณเล่มนี้คือ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้า และโดยความเชื่อท่านจะได้มีชีวิตในนามของพระองค์ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็น3ส่วนตามวิธีการสำแดงพระเยซูในพระกิตติคุณยอห์นได้แก่ ส่วนที่ 1 การสำแดงผ่านทางพระดำรัส ส่วนที่ 2 การสำแดงผ่านทางพระราชกิจ และส่วนที่ 3 การสำแดงผ่านทางคำพยาน ข้อความสำคัญคือ พระกิตติคุณยอห์นสำแดงว่าพระเยซูทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต วิธีแรกที่พระกิตติคุณยอห์นสำแดงพระเยซูคือผ่านทางพระดำรัสของพระองค์ พระเยซูทรงกล่าวอ้างถึงพระองค์เองด้วยการขึ้นต้นว่าเราเป็น ซึ่งมี7คำกล่าวอ้างอย่างเฉพาะเจาะจง คำกล่าวอ้างแรกคือเราเป็นอาหารแห่งชีวิต ผู้ที่กินหรือต้อนรับพระองค์จะไม่มีวันหิวโหยหรือกระหาย และจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ดังนั้นพระเยซูจึงทรงเป็นแหล่งของชีวิตและผู้ค้ำจุนชีวิต คำกล่าวอ้างที่สองคือเราเป็นความสว่างของโลก แสงสว่างเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต ดังนั้นพระเยซูจึงทรงเป็นแหล่งของชีวิตและผู้ให้ชีวิต คำกล่าวอ้างที่3คือเราเป็นประตูสำหรับแกะ พระเยซูทรงเป็นทางที่ผู้คนจะสามารถรอดได้ คำกล่าวอ้างที่ 4 คือเราเป็นคนเลี้ยงแกะที่ดี ซึ่งเชื่อมโยงถึงพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ข้อ 1 โดยกล่าวว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดั่งเลี้ยงแกะ พระเยซูทรงยอมพลีชีวิตเพื่อฝูงแกะ ดังนั้นพระเยซูจึงทรงเป็นผู้ปกป้อง คำกล่าวอ้างที่ 5 คือเราคือผู้ที่ทำให้คนเป็นขึ้นจากตายและให้ชีวิตแก่เขา ผู้ที่เชื่อในพระองค์จะมีชีวิตอยู่แม้ว่าเขาตายไป ดังนั้นพระเยซูจึงทรงเป็นทางไปสู่ชีวิตนิรันดร์ คำกล่าวอ้างที่ 6 คือเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ผู้คนสามารถเข้าถึงพระบิดาได้ผ่านทางพระองค์ ดังนั้นพระเยซูจึงทรงเป็นความจริงเดียวและทางเดียวไปสู่พระบิดา คำกล่าวอ้างที่ 7 คือเราเป็นเถาองุ่นแท้ ผู้ที่ติดสนิทกับพระองค์จะเกิดผลมากมาย ดังนั้นพระเยซูจึงทรงเป็นแหล่งของชีวิตและการเกิดผล นอกจากนี้พระเยซูยังทรงกล่าวอ้างพระองค์เองในหลายวิธีด้วยว่าเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงกล่าวโดยใช้วลีขึ้นต้นว่าเราเป็น ซึ่งวลีนี้สามารถเชื่อมโยงถึงพระเจ้าผู้ทรงสำแดงพระองค์เองแก่โมเสสว่าเราเป็นผู้ที่เราเป็น ดังนั้นจากคำกล่าวอ้างทั้ง 7 คนยิวในสมัยนั้นจึงเข้าใจทันทีว่าพระเยซูทรงกล่าวอ้างพระองค์เองว่าเป็นพระเจ้า กล่าวคือทรงเท่าเทียมกับพระเจ้าแห่งพันธสัญญาเดิม ยิ่งไปกว่านั้นพระเยซูยังทรงกล่าวอ้างว่าเรากับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าท่านรู้จักเราท่านย่อมรู้จักพระบิดาของเราด้วย ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งที่พระบิดาของเราทรงกระทำก็อย่าเชื่อเราเลย การกล่าวอ้างเช่นนี้อาจทำให้คนยิวสับสนได้เพราะพันธสัญญาเดิมได้สอนว่ามีพระเจ้าเพียงองค์เดียว อย่างไรก็ตามการศึกษาพระกิตติคุณยอห์นจะช่วยให้เราเข้าใจว่าพระเจ้าทรงมีสามพระภาคคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่โดยธรรมชาติของพระองค์แล้วทั้งสามพระภาคทรงเป็นหนึ่งเดียวกันและไม่ทรงสามารถแยกจากกันได้เลย หลักการที่ 1 พระดำรัสของพระเยซูสำแดงทางไปสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ พระเยซูไม่ได้ทรงเป็นเพียงบุคคล หลักปรัชญาหรือแนวทางทั่วไป แต่พระองค์ทรงเป็นความจริง แหล่งของชีวิตและทางไปสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ดังนั้นการปฏิเสธพระองค์จึงเท่ากับการปฏิเสธทางไปสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ลองถามตนเองอย่างจริงจังและตอบอย่างจริงใจว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ใดสำหรับคุณ ถ้าคุณยังลังเลใจอยู่ ผมขอหนุนใจให้คุณค้นหาคำตอบโดยการมาศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันเรื่อยๆจนกว่าคุณจะค้นพบคำตอบ แต่ถ้าคุณมั่นใจแล้วว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์พระเมสสิยาตามพระสัญญา และพระเจ้าเที่ยงแท้ ขอให้คุณตรวจสอบตนเองว่าเวลานี้ชีวิตของคุณสะท้อนถึงชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในพระคริสต์หรือไม่ วิธีที่สองที่พระกิตติคุณยอห์นสำแดงพระเยซูคือผ่านทางพระราชกิจของพระองค์ ซึ่งได้รับรองพระดำรัสของพระองค์ อัครทูตยอห์นเลือกบันทึกการอัศจรรย์7ประการ ซึ่งเขาเรียกการอัศจรรย์เหล่านี้ว่าหมายสำคัญ เพราะนั่นเป็นวิธีที่จะชี้ให้เราเห็นความจริงว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ใด ในบทที่2พระเยซูทรงเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นในงานสมรสแห่งหนึ่ง แสดงถึงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ซึ่งพิธีกรรมต่างๆในพันธสัญญาเดิมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ พร้อมกับภาพของความเชื่อเมื่อคนรับใช้ตักน้ำใส่โอ่งจนเต็ม ในบทที่ 4 พระเยซูทรงรักษาบุตรชายของข้าราชการ แสดงถึงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ในการเปลี่ยนการเจ็บป่วยให้เป็นการเยียวยารักษา พร้อมกับภาพของความเชื่อเมื่อข้าราชการเชื่อคำตรัสแล้วกลับไป ในบทที่ 5 พระเยซูทรงรักษาโรคที่สระน้ำ แสดงถึงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ในการเปลี่ยนความแตกสลายให้เป็นความครบถ้วนบริบูรณ์ พร้อมกับภาพของความเชื่อเมื่อคนพิการที่เป็นมานานถึง 38 ปีลุกขึ้นแล้วยกที่นอนเดินไป ในบทที่ 6 พระเยซูทรงเลี้ยงคน 5,000 คนด้วยขนมปัง 5 ก้อนกับปลา 2 ตัว พระองค์สามารถประทานกำลังและตอบสนองต่อความขาดแคลนได้ และในบทเดียวกันนี้ พระเยซูทรงดำเนินบนน้ำ พระองค์ทรงสามารถนำความสงบมายังพายุได้ ในบทที่ 9 พระเยซูทรงรักษาชายตาบอดแต่กำเนิด พระองค์สามารถประทานความสว่างในความมืดได้ และสุดท้ายในบทที่ 11 พระเยซูทรงให้ลาซารัสเป็นขึ้นจากตาย พระองค์ทรงสามารถให้คนเป็นขึ้นจากตายและประทานชีวิตแก่คนนั้นได้ หลักการที่ 2 พระราชกิจของพระเยซูยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต เมื่อคุณล้มลง พระเยซูทรงโอบอุ้ม เมื่อคุณเจอมรสุม พระเยซูทรงปกป้อง เมื่อคุณขัดข้อง พระเยซูทรงดูแล เมื่อคุณอ่อนแอ พระเยซูทรงเสริมกำลัง เมื่อคุณพลาดพลั้ง พระเยซูทรงพร้อมให้อภัย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใด พระเยซูก็ทรงอยู่กับคุณเสมอ พระองค์ทรงเป็นทั้งหมดที่คุณต้องการ พระองค์เท่านั้นทรงสามารถเติมเต็มที่ว่างในหัวใจของคุณได้ หมายสำคัญทั้ง 7 ประการในพระกิตติคุณยอห์นยืนยันว่า พระเยซูทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต หากคุณยืนหยัดในความเชื่ออย่างมั่นคง คุณก็จะพบทางออกทุกครั้งที่ถูกทดลอง แล้วตอนนี้คุณมีเรื่องใดที่จะร้องทูลต่อพระองค์หรือไม่ วิธีที่ 3 ที่พระกิตติคุณยอห์นสำแดงพระเยซู คือผ่านทางคำพยานของผู้คนหรือกลุ่มชนต่างๆ ทุกคนที่ให้คำพยานล้วนระบุว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ในพันธสัญญาเดิมจริงๆ อัครทูตยอห์นเริ่มต้นพระกิตติคุณด้วยการยืนยันว่าพระเยซูไม่ทรงมีจุดเริ่มต้น พระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้าตั้งแต่ปฐมกาล และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ยอห์นผู้ให้บัพติศมาประกาศว่าพระเยซูทรงเป็นพระเมสสโปดกหรือลูกแกะของพระเจ้าผู้ทรงรับบาปของโลกไป ซึ่งพระเจ้าเพียงผู้เดียวทรงสามารถชำระบาปได้ ฟิลิปยืนยันว่าพระเยซูชาวนาซาเรตบุตรโยเซฟทรงเป็นผู้ซึ่งโมเสสเขียนถึงในหนังสือบทบัญญัติและซึ่งบรรดาผู้เผยพระวจนะก็เขียนถึงด้วย นิโคเดมัสกล่าวว่าพระเยซูทรงเป็นครูผู้มาจากพระเจ้า เพราะไม่มีใครสามารถทำหมายสำคัญที่พระองค์ทรงทำอยู่หากพระเจ้าไม่ได้สถิตกับพระองค์ นอกจากนี้เขายังได้ร่วมกับโยเซฟชาวอาริมาเธียในการเชิญพระศพพระเยซูลงมาจากไม้กางเขนเพื่อมาฝังในอุโมงค์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่สำเร็จตามคำพยากรณ์ หญิงชาวสมาเรีย หลังจากที่นางได้สนทนากับพระเยซู นางก็ประกาศกับผู้คนในเมืองว่ามาเถิดมาดูชายผู้หนึ่งซึ่งบอกทุกสิ่งที่ดิฉันเคยทำ ท่านผู้นี้จะเป็นพระคริสต์ได้ไหม ต่อมาชาวสมาเรียมากมายจากเมืองนั้นก็ยอมรับว่าพระองค์นี่แหละคือพระผู้ช่วยให้รอดของโลกจริงๆ พวกยิวพยายามทุกวิถีทางที่จะฆ่าพระเยซู เพราะพระองค์ไม่เพียงแต่ทรงละเมิดบทบัญญัติวันสะบาโต แต่ยังทรงเรียกพระเจ้าว่าพระบิดาของตน อันเป็นการยกตนเองเสมอพระเจ้า พระเยซูตรัสว่าอับราฮัมปีติยินดีที่จะได้เห็นวันของพระองค์ ซึ่งเขาก็ได้เห็นแล้วและมีความยินดี การให้คำพยานยังคงดำเนินต่อไปจนจบพระกิตติคุณ เมื่อคนเหล่านี้ได้พบพระเยซูซึ่งหน้าแล้ว พวกเขาก็สามารถเป็นพยานได้ว่าพระเยซูทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต พระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาตามพระสัญญาที่กล่าวไว้ในพันธสัญญาเดิมทั้ง 39 เล่ม หลักการที่ 3 การเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้านั้นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ในพระกิตติคุณยอห์นก่อนที่คนเหล่านั้นจะมารู้จักกับพระเยซู ชีวิตของพวกเขาก็เหมือนคนทั่วไป เช่น ท้อแท้สิ้นหวัง มีความผิดพลาด เผชิญกับปัญหาต่างๆ ระหว่างที่คนเหล่านั้นสนทนากับพระเยซู ชีวิตของพวกเขาก็เริ่มมองเห็นแสงแห่งความสว่าง หลังจากที่คนเหล่านั้นเชื่อในพระเยซู ชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนแปลงไป ในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบว่าพระเยซูผู้นี้คือพระบุตรของพระเจ้า พระองค์นี่แหละคือพระผู้ช่วยให้รอดของโลกจริงๆ ฟิลิปบอกนาธานาเอลว่าเราพบผู้ซึ่งโมเสสเขียนถึงในหนังสือบทบัญญัติ และซึ่งบรรดาผู้เผยพระวจนะก็เขียนถึงด้วย คือพระเยซูชาวนาซาเรตบุตรโยเซฟ มาดูเถิด ส่วนผมขอบอกทุกท่านว่า เมื่อมาเติมเต็มชีวิตด้วยพระกิตติคุณยอห์นร่วมกัน คุณก็จะพบทางนั้น ความจริง และชีวิตในพระเยซู ข้อความสำคัญคือ พระกิตติคุณยอห์นสำแดงว่าพระเยซูทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ขอเชิญร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเรียกให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมาเชื่อและพบชีวิตในพระเยซูพระบุตรของพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดช่วงเวลาที่ศึกษาพระกิตติคุณยอห์นในปีนี้ กราบทูลทุกสิ่งด้วยความเชื่อวางใจในพระนามอันบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ